สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดน้ำอัมพวา สมุทรสงคราม บรรยากาศรอบๆสองฝั่งของตลาดน้ำอัมพวา ตอนนี้ผมยืนอยู่บนสะพาน แม่น้ำแม่กลอง นะครับ จะมีสะพานข้ามทั้งสองฝั่งข้ามไปมาได้ สภาพน้ำดีมากๆ ก็มีเรือวิ่งไปมาเป็นเรือของนักท่องเที่ยวเองด้วย แล้วก็เป็น เรือรับจ้างของชาวบ้าน บรรยากาศในวันนี้ก็เริ่มกลับมา คึกคักอีกครั้งหนึ่ง นักท่องเที่ยวก็มีทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ มีของ ขายที่นี่ก็คือจะเน้นเป็นของพื้นเมืองมีขนม พืชผัก อันนี้เป็นขนมเปี๊ยะ ร้านเฮงกี่ วันนี้ผมต้องได้ขนมเปี๊ยะกลับบ้านไปกินอีกแน่นอน ร้านนี้ผมก็ซื้อเขาทุกครั้งที่มาที่นี่ราคาถูกแล้วก็ อร่อยมากๆ เป็นอีกหนึ่งร้านที่เก่าแก่ นะครับ แล้วก็เป็น ขนมของชาวบ้านตามร้านที่อยู่สองฝั่งของ อัมพวา นะครับ สมุทรสงครามแม่น้ำแม่กลอง ก็จะมีของมาขาย เป็น ของ ทำเองบ้างหรือว่าเป็น ข้าวของเครื่องใช้ วันนี้ก็จะมี คอนเสิร์ตตอนช่วงกลางคืนมี2ศิลปิน ตรงนี้เป็นเวทีสำหรับจัดแสดง เวลาเขามีกิจกรรม วันนี้มีเจ็ตสกีมากันหลายลำนะครับ เห็นว่าเป็น คณะพวกพี่ๆเขา ท่องเที่ยวขี่ล่องกันมา นี่มีชาวรามเกียรติ์มาเยี่ยมเราด้วย หนุมานทหารเอกก็ เหมือนมาทักทายแล้วก็ เพื่อความเป็นสิริมงคล ตามความเชื่อของเรา นะครับ ทหารเอกของพระราม หนุมาน ก็ดีครับนักท่องเที่ยวให้ความสนใจดีเยี่ยมมากๆเลย ก็เป็นอะไรที่ไทยๆ ส่วนนี้ก็จะเป็น ร้านค้า เก่าแก่คือเป็น ของพื้นเมืองมีพวกข้าวของเครื่องใช้ แล้วก็เป็นยาด้วย นะครับมี เมล็ดพันธุ์ พืช มีให้ดูสภาพน้ำครับ ใน แม่น้ำแม่กลอง ผมได้กลิ่นน้ำเนี่ยในวันที่ไปนี่รู้สึกว่าดีมากๆไม่มีกลิ่นเหม็นอันนี้กางเกงช้างตัวละ80 บาท ถูกมากๆมีหลากหลายราคาแล้วก็หลากหลายไซส์เลยเป็น เสื้อผ้าเป็นมัดย้อมแล้วก็เป็นผ้าบาติกนักท่องเที่ยวจะค่อนข้างชอบมากนะครับใส่สบาย กางเกงช้างเนี่ยก็จะมีหลายแบบผมเข้าใจว่ามันคงมีหลายไซส์ นี่ก็เป็นเฉาก๊วย เฉาก๊วยที่นี่มีอร่อยอร่อยอยู่ 2-3 เจ้าแล้วก็ถ้าหิวกันนี่ครับผัดไทย ผัดไทยที่นักท่องเที่ยวชอบกินมากๆเขาจัดร้านไว้น่านั่งจริงๆดูแล้วสบายๆอันนี้ปลาสลิด ปลาสลิดแพ็คไว้อย่างเรียบร้อยเลยสำหรับซื้อกลับบ้านได้อันนี้ก็คางกุ้งปลาข้าวสาร แล้วก็เป็น ของที่ชาวบ้านนำมาขายนั่นข้างหลังก็มีเรืออีก นะครับเอาไว้ให้บริการนักท่องเที่ยว พร้อมกับเสื้อชูชีพด้วย อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าเป็น ของที่ระลึก ก็มี นะครับ เดี๋ยวเราเดิน เลาะกันไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีซอยเข้าไป ด้านข้าง อันนี้มะพร้าวแก้ว นะครับที่นี่จะมีร้านขายมะพร้าวแก้วอันนี้ห้อยจ้อแห่กึ๋นจากกุ้ง อร่อยนี่มะพร้าวแก้วอีกหนึ่งเจ้าเจ้านี้ก็ อร่อยอร่อยทุกเจ้าเลยผมกินมาหมดละ หอมแล้วก็นี่ร้านนั่ง แบบชิลๆได้นี่เรือบริการนักท่องเที่ยวช่วงนี้เริ่มเยอะ เขาจะพานักท่องเที่ยวเนี่ย ล่องชมบรรยากาศรอบๆแม่น้ำแม่กลองแล้วก็ อาจจะเข้าที่พักนี่อันนี้ก็ร้านนั่ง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  สบายๆเรือบริการนักท่องเที่ยวเนี่ยก็จะมีหลากหลายราคาเหมาเป็นลำก็ได้ เอาไว้เข้าที่พักที่เป็นโฮมสเตย์ริมน้ำแล้วก็เขาจะพาไปชมหิ่งห้อยตอนช่วงกลางคืนก็จะมี อัตราค่าบริการเนี่ย ลำละกี่ท่านกี่ท่านแล้วก็ ราคากี่บาทเขาจะแสดงไว้ให้เรา เห็นเลยนะตอนนี้เราเดินกันเข้ามาใน ซอย ซอยนี้ก็จะไปทะลุตรงบริเวณลานจอดรถ อีกโซนหนึ่งได้เหมือนกัน ทั้งซอยเลยนะครับอันนี้เป็น หอยเชลล์ หอยเชลล์ย่าง หอมนะครับหอมเนี่ยผมอยู่ตรงนี้ได้กลิ่น ก็น่ารับประทานจริงๆ ของหวานของ พื้นเมืองส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกที่ทำจากมะพร้าว เป็นขนมไทยๆ อันนี้ก็เมี่ยง เมี่ยงคำ มีหลายอย่างเลยนะครับ ในซอยนี้จะเป็น อันนี้ก็เป็นขนมหวาน เป็นห่ออันนี้เป็นขนมกุ๊กกิ๊กเป็นแตงเมกะละแม นะครับ ทั้งซอยเลยของกินค่อนข้างแบบเยอะๆจริงๆของไทยๆที่เราอาจจะคุ้นเคย อาหารแห้งหอยดอง แล้วก็ซอสกับ น้ำจิ้มน้ำพริก เยอะมากครับอันนี้ก็เป็นลูกชิ้นทอดนี่ อีกหนึ่งเจ้านะครับเป็น เฉาก๊วยเมื่อสักครู่เราผ่านมาตรงนั้นก็มีเฉาก๊วยอีกหนึ่งเจ้าอันนั้นเฉาก๊วยแตงโมอันนี้เฉาก๊วย นมสด นะครับแล้วก็เป็น นี่ปลากุเลาปลาอินทรีแดดเดียว ปลากุเลานี่จะหากินค่อนข้างยากนะครับแต่ที่นี่ก็มีจำหน่าย มีปลาเนื้ออ่อนด้วย เขาทำเป็นแดดเดียวไว้แล้วก็ ปลาอินทรีหอมเหมือนพวกปลาทูหอม นี่อีกหนึ่งเจ้ามะพร้าวแก้วเห็นไหมครับ หลายเจ้าแล้วเนี่ย ที่ขายกันเพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่ทำจากมะพร้าวเนี่ยที่นี่จะ ค่อนข้างเยอะเลย มะพร้าวกะทิ มะพร้าวอ่อนอันนี้ขายต้นไม้ เป็นต้นบอระเพ็ดแล้วก็เป็น ต้นไม้สวยๆเขาใส่กระถางเล็กๆไว้ นี่ของ อันนี้เป็นอะไร ไข่นกกระทาลูกชิ้นทอดปลาหมึกย่างลูกชิ้นย่าง นะครับอันนี้ก็เป็น ลูกชิ้นทอด กลิ่นหอมมาก นี่ เฉาก๊วยอีกแล้ว <laughs> น้ำพริก ขนมหวาน เยอะเลยครับแล้วก็เป็นน้ำ หวาน น้ำผลไม้น้ำสมุนไพร เสื้อผ้าอีกนะครับตอนนี้เรายังอยู่ในซอยอยู่ เยอะครับของแห้ง ผลไม้นี่ก็คือเป็นพวกผลไม้ตามฤดูกาลด้วยปลาทูหอม แล้วก็ ปลาทูมัน เยอะครับตรงนี้ก็เป็นแหล่ง นี่ร้านนี้ผมสะดุดตามากผมเห็นตอนแรก ตกใจเลยตายแล้ว ดูแพ็คของ ขวด น้ำหวาน นะครับเท่มากดูเหมือน ขวดวิสกี้เลยแต่ไม่ใช่นะครับเป็นน้ำลำไยน้ำเก๊กฮวย สาธยายไม่ไหวจริงๆนี่ขนมปั้นสิบ ขนมปั้นสิบเป็นไส้ปลา มีหลายไส้ ครับเจ้านี้ก็ มีชื่อเสียงพอสมควรเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขนม นี่อันนี้เป็นขนมหม้อแกง ด้านหลังก็เป็นตุ๊กตาตัวเงินตัวทองแล้วก็เป็นรูป อันนี้ตัวเงินตัวทองนะครับแล้วก็เป็นรูปปลาทูด้วย เป็นตุ๊กตาที่ระลึก ทองหยิบทองหยอดขนมบ้าบินอันนี้เป็นขนมแบบไทยๆเลย อยากจะซื้อกลับไปกินให้หมดเลยหน่อไม้ต้ม น้ำพริก น้ำพริกมีหลากหลายให้เราเลือกซื้อกันได้ เยอะครับ ของกินพื้นเมืองนี่ไงมะพร้าวพระเอกของ พื้นที่แถวนี้ บางอย่างเนี่ยก็จะมีขายเฉพาะที่นี่เท่านั้น นะครับก็จะเป็นของทะเลด้วย ของทะเลแล้วก็ เป็น ผลไม้กับ พืชสวนของชาวบ้านที่เขา ปลูกกันหรือว่าอาจจะแปรรูปจากอาหารที่ทำเองจากของทะเล เป็นพวกกุ้งหอยปูปลา นะครับหอยดองเนี่ยก็จะมีหลายเจ้านี่ขนมหวานแบบเขาทำเป็นแพ็คเล็กๆแล้วก็ เอามาห่อกับเครื่องปั้นดินเผาในราคาที่ ไม่แพงเลยเหมาะสำหรับเป็น เหมือนซื้อไปฝากเป็นของฝากแบบ เท่ๆน่ารักดี นะครับ เป็นเหมือน เรือเล็กๆเป็นกระทงเล็กๆแล้วก็ใส่ขนมเข้าไปแบบปริมาณไม่เยอะ เป็นของที่ระลึก นะครับ3ชิ้น50 7ชิ้น100เนี่ยแหละครับ แล้วก็เป็นครกแล้วก็ด้านในก็เป็นขนมวุ้นหรือเป็นอาลัวอันเล็กๆอันนี้ผมเดินเข้ามาสุดตรงด้านท้ายตลาดแล้ว เดี๋ยวผมจะเดินย้อนกลับออกไปทาง อีกฝั่งหนึ่งเพื่อจะข้ามสะพานแล้วก็ วกออกไปทางออก นะครับ บางอย่างเราก็คุ้นตาละมันนี่ใบชะครามใบชะคราม หากินยากนะครับ ที่นี่ก็ขึ้นชื่อเลย เอาไป ชุบไข่ทอด ตอนนี้เรากำลังจะเดินย้อนออกไปจาก ซอยที่ผมเดินข้าม ฝั่งแม่น้ำแม่กลอง เข้ามาเดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับไปตรง ทางที่ผมเข้ามาด้านหน้า อีกครั้งมีปลาทูต้มเค็ม กุ้งดอง หอยดอง แล้วก็เป็น ของดองซอสญี่ปุ่นเป็นแซลมอนเป็นกุ้ง อันนี้ก็เป็นร้านขายของแช่อิ่ม นะครับแล้วก็ผลไม้ดองหลากหลายเลยขายเป็นขีดเราก็เลือกซื้อได้ ในปริมาณที่ ไม่ต้องเยอะแล้วก็คละกันไปมีบ๊วยมี ลูกพรุน หลายอย่างครับ สีสันสวยงาม กุนเชียงห้อยจ้อ แฮกึน หอมเลยครับเนี่ยผมอยู่ตรงนี้ผมรู้สึกว่า ผมเริ่มหิวแล้วอยากจะซื้อ กลับไปกินให้หมดเลย ตอนนี้ผมก็ข้าม สะพานกลับ นะครับเพื่อเตรียมเดินทางกลับกรุงเทพแล้วด้านหลังยามเย็นของแม่น้ำแม่กลอง สำหรับวันนี้ตลาดอัมพวา ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม โอกาสหน้าก็พบกันใหม่สวัสดีนะครับ